สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีสาวกทูนอาร์มี่ทุกคนและสวัสดีแฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกท่าน พบกับผมเจ้าชายนินิวอัปเดตข่าวสารของทีมนิวคาสเซิลประจำวันพุธที่ 9 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 ข่าววันนี้นะครับ ความพร้อมของทีม แม็กซิแมงตัวจริงเกมเยือนนักบุญ และคอลัมวิลสันกับความสัมพันธ์ของเขาที่มีต่ออลันเชียเลอร์ มาเริ่มกันที่ทีมของเรากำลังฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน แมตต์ริชชี่ก็กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว แต่คุณผู้ชมครับ เขาก็น่าจะยังไม่พร้อมที่จะเป็นตัวจริงในนัดนี้ ผมคิดว่าอย่างน้อยก็คงมีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองละครับ นี่ภาพการฝึกซ้อมที่นำมาฝากกัน ไม่ว่าจะเป็นเฟรเซอร์ โจลินตัน รวมทั้งคนอื่นๆในทีม คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าบรูโน่กับไอวิลอนมันดูสนิทกันนะจากที่ผมดูในภาพ นี่ก็แม็กซิแมงครับก็มีความฟิตเต็มที่แล้ว นี่คือบรรยากาศการซ้อมก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ย้อนไปในเดือนมกราคมจำได้ไหมครับที่ฟานเดอเบกปฏิเสธเราเพราะคิดว่ายังไงก็นิวคาสเซิลก็ตกชั้นอย่างแน่นอน เขาเคยกล่าวไว้เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา แล้วก็ตัดสินใจไปร่วมย้ายไปร่วมทีมเอเวอร์ตันแบบยืมตัว ตามรายงานของเดอะเทเลกราฟต้องบอกว่านิวคาสเซิลมันทีมของเรามันดูสบายมากนะครับ ในขณะที่เอเวอร์ตันกำลังพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายร้ายแรง หากเอเวอร์ตันตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพ บางทีพวกเราอาจยื่นข้อเสนอให้ฟานเดอเบกพิจารณาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงครับ มาต่อกันที่ความเป็นไปได้สำหรับแมตต์ทาร์เก็ตในช่วงฤดูร้อนที่จะถึงนี้ ทาร์เก็ตย้ายร่วมสโมสรด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล และมันยุติธรรมที่จะบอกว่าเขาทำผลงานที่น่าเหลือเชื่อให้กับสโมสร ในช่วง 2-3 สัปดาห์แรกที่เขามาที่เซนต์เจมส์พาร์ค ปัจจุบันสถิติทาร์เก็ตเข้าสกัดบอลได้เฉลี่ย 1.3 ครั้งต่อเกม ซึ่งมากเป็นอันดับที่ 4 ในทีม จ่ายบอลสำคัญ 2.3 ครั้ง และถ้าทาร์เก็ตอยู่ในฟอร์มแบบนี้ เป็นไปได้ว่านิวคาสเซิลจะต้องทำการเซ็นสัญญาเขาแบบถาวร ตามรายงานของ The Chronicle นิวคาสเซิลมีข้อเสนอสำหรับค่าตัวเขาที่เคยตกลงกับวิลล่าด้วยมูลค่า 15 ล้านปอนด์ในช่วงที่มีการเซ็นสัญญายืมตัว ทางด้านแอนดี้โคลบอกกับ Sky Sports News ว่าลีดส์จำเป็นต้องจัดระเบียบตัวเองในการต่อสู้หนีตกชั้นแบบนิวคาสเซิล อดีตกองหน้านิวคาสเซิลกล่าวเสริมว่า เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนิวคาสเซิลก็อยู่ในโซนตกชั้นเช่นกัน แต่พวกเขาไม่แพ้ใครตั้งแต่เดือนธันวาคม คุณพูดถึงนิวคาสเซิล ตอนนี้ทุกอย่างถูกจัดระเบียบแล้ว ผมคิดว่าลีดส์พวกเขาจำเป็นจะต้องจัดการตัวเองจัดระเบียบทีมแบบนิวคาสเซิล วิธีที่พวกเขาเล่นในฤดูกาลแรกภายใต้การคุมทีมของ เบียลซ่านั้นมันยอดเยี่ยมมาก แต่ฤดูกาล ที่ 2 เป็นฤดูกาลที่ยากที่สุด ทุกคนที่เป็นโค้ชเขาจะรู้ว่าฤดูกาลแรกก็ถือว่าโอเคในการคุมทีม ฤดูกาลที่ 2 มันจะยากมาก ยากที่สุด มันยากเสมอสำหรับการเป็นโค้ช ด้วยจำนวนเกมที่เหลืออยู่ของมาร์ชที่เข้ามาคุมทีมแทนเบียลซ่านั้น เขาไม่สามารถทำอะไรได้มาก เนื่องจากเหลือเกมให้เล่นเพียง 11 เกมเท่านั้น สำหรับ อลันแซงแม็กซิแมงกำลังต่อสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันและเชลซีรวมทั้งเกมต่อๆไป เนื่องจากเซาท์แฮมป์ตันมีแนวโน้มที่จะใช้แรงกดดันแบบเดียวกับเกมที่เราพบไบรตัน ความสามารถของแม็กซิแมง ในการส่งบอลไปข้างหน้าจึงมีความสำคัญ แม้จะโดนวิลล่าถล่มไป 4-0 แต่เซาท์แฮมป์ตันครองบอลได้มากถึง 68% และจ่ายบอลมากกว่าฝ่ายตรงข้ามเกือบ 2 เท่า หากนักบุญยืนยันว่าจะเล่นแบบนั้น ความสามารถในการเล่นของแม็กซิแมง จะเหมาะกับเซาท์แฮมป์ตันและเชลซีมากกว่าใครอื่นในทีมของเรา จอห์น กิฟสันกล่าวใน The Everything is Black and White Podcast เกี่ยวกับการกลับมาใช้งานแม็กซิแมงอีกครั้ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับแม็กซิแมง คือ คุณอาจจะชนะเกมที่คิดว่าพวกเราจะเสมอ เพราะเขาเล่น เหมือนกับไล่เวทมนต์ การเล่นของแม็กซิแมงนั้น เรารู้อยู่แล้วว่ามันยอดเยี่ยมเพียงใด มาดูข่าวนี้กันครับ มีรายงานว่านิวคาสเซิลกำลังพิจารณาที่จะแย่ง ตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์ ปราการหลังของเชลซี ซึ่งสัญญาของเขาจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้กับเปแอสเช เอ็ดดี้ ฮาวถูกแต่งตั้งให้ดูแลการพัฒนาเซนต์เจมส์พาร์ค เพราะพวกเรามีความปรารถนาที่จะเห็นสโมสรอันเป็นที่รัก เป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกใช่ไหมล่ะครับ และถ้าได้ตัว รูดิเกอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของพวกเรา ได้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม ตามรายงานของเดอะเทเลกราฟ กำลังพิจารณาสถานการณ์ของรูดิเกอร์ แต่มันค่อนข้างที่จะต้อง คิดเยอะนิดนึงครับ เพราะ อาจจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างค่าเหนื่อยของสโมสร ตอนนี้รูดิเกอร์รับค่าเหนื่อยกับเชลซีมากกว่า 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็ต้องรอดูกันครับคุณผู้ชมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ แต่ส่วนตัวผมเองคิดว่า มันจะเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมาก ปิดท้ายกันด้วย สีสันสั้นๆกันครับ คาลัม วิลสันเผยว่าความสัมพันธ์ของเขากับอลันเชียเรอร์นั้นยาวกว่าของเขากับนิวคาสเซิลซะอีก เขากล่าวว่าสำหรับอลันเชียเรอร์มีส่วนสำคัญที่ทำให้เขาย้ายร่วมนิวคาสเซิล เขาเป็นตำนานของนิวคาสเซิลและเขาเป็นคนที่ทุกคนในเมืองรัก สำหรับผมแล้ว เขาเป็นคนที่ให้คำแนะนำแก่ผม เขายื่นมือเข้ามาเมื่อตอนที่ผมได้รับบาดเจ็บครั้งแรก ผมรักเขาและเขาก็รักผมเช่นกัน และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับสาวกทูนอาร์มี่อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดชมทุกข่าวสารที่น่าสนใจสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ และคุณผู้ชมครับ วันพรุ่งนี้อาจจะมี ก่อนเกมพบนักบุญ มาฝากกันเล็กๆน้อยๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ